สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ อะไรนั่น ช้างอะไรนั่น ฮะ
แม่กับพ่อแม่มาที่
โอ้ยห้างหมดแล้วคอกนั่น ห้างหมดแล้ว
เข้าบ้านเลยไปเลย
โอ้ยหัวใจจะวาย
พอแล้วเข้าบ้านลูกพอ
หญ้าบาดเบิดเลย
ไม่ต้องเลยบ้านเข้าบ้านไป
ไปดู
เข้าบ้าน
เป็นไรมิ่งเป็นไร
เข้าบ้านลูกพอ
ฮะ โอ้โห สุดยอดเลย
เข้าบ้าน
ไม่ได้เรียกเขาป้าไปยังไง
ไป
ฮะ
เรียกเขาป้าไป
เล่นเข้าป่า
พูดเลย
อุ้ยดูรอยวิ่งเข้าป่านะคะ โอ้โห
เอาก็เป็นแท็กซี่ล่ะ
เข้าบ้าน
พุทธเจ้านี่
อุ้ย
จะว่าอีกหรอ แล่นจะเลิดไปพุ่นแล้ว
หาหนึ่งนั่นเองนี่มันหมดฮะนี่
ดู
ไปเลย
ให้ตกอกตกใจอีกแล้ว
เอาไปบ้านเลย อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ
หัวใจจะวาย
เดี๋ยวเข้าไปดู
หัวใจจะวาย
ว่าไป
ไปอีกแล้วจะไปอีกแล้ว
นี่
จะไปอีกแล้ว
ไปดิอุ้ย
มาพี่แม่ ไม่ใช่ เขาบ้านเนี่ย ไม่ต้องหายหรอก นี่เนี่ย
ว่าเมื่อยนี่เมื่อกี้เต้นเรียน
จะไปไหนอ่ะ
คุ้มมาไหนวะ
เดี๋ยว
ไป
เหนื่อยจริงๆเหรอ
เอาพ่อเดียวกู
ฮะ โอ้หยากระบาดข้อความพี่มันแม่นเลือดเหรอพี่
ใส่
มีห้อยปะ
เปาตก
เออ
จริงนะคะเมื่อกี้นี่ เอาลูกค้าออกมาได้จ้ะ
โอ้แรงเขาไปในป่ามันยังไกลเลย
ถ้าพูดนี้สั่งง่ายเท่ากัน
พ่อมันไปหาพ่อแล้วมันพ่อเหรอวะ
ไปหาพ่อ
เออ
เออสงสัยพ่อ
สงสัยสิอยากไปหาพ่อ
ไม่หนี
หาพ่อมีโชคแล้วลูก
พ่อมีโชคอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เศร้าเลยมุเจ้านี้เฮ็ดเล่นกันอยู่ บ่ไหวบ่ไหวมิ่งมิ่ง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เจ้าสิมาที่ไปยัง
เอากลับไปอีกแล้ว เอาไป ยังจะเอาไป
ไปรักใช้กันเลย
ออกไป
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ย
ไป เข้าบ้าน
ตามิ่ง ไปหาแม่เร็ว
ไปหัวใจจะวาย
เข้าบ้านไปหาแม่เลย
ไปเลยไปเลยมุเจ้าปิดของเลยไป
ไปเอาเข้าคอกเลยเข้าคอกเลยไป
สิบนาทีไปนี่
ไปไปไป
นี่
ปิดของเลยเด้อ เป๋าจะปิดของเลยพออะไรแล้วพ่อพ่อพ่อ
สุดยอดเลย
ไปเมื่อยไปเมื่อย ไปเมื่อยแล้วสั่นหน่อย
ออกไป
หัวใจจะวาย
เออ
โอ้ย
ไปหาแม่เลย
ถูมันเดินแม่ถูมันเดิน
เออ
ทีเดียวน้อย
โอ้ ผู้เจ้านี่
ปิด
ทำโทษสิคุณแม่
ข่อยสั่นบ่ทันเศร้าเลยวะ
ไปเยอะไปเยอะ เอา
4 เดือนแล้วครับ4 เดือนแล้ว
กี่เดือนก็ยังได้ขนาดนี้
อันย่าหยอกดูไรเด้อลูกเด้อ
เอาเข้าไปดิ เฮ้ย ใจเย็น แต่พอท่านแล้วหมดเลยนี่
เลยผีเลย
เว้ย
เอามาดึงสูงกว่ายังมัน
โอ้ย ข่อยเมื่อยข่อยสั่นอีหลีได
เอา
ข่อยย่านแม่
ใหญ่ไม่ยัง
ย่านช้างน้อยเอาบ่อยู่แม่
เอาไปอยู่ในบุญสร้างเขาขังไปเรียบร้อยเพื่อนบุญพี่ยังหยาดยัง
ว้า
คุณแม่ทุบมันดีคุณแม่ทุบมัน
ทุบสิ
ทุบ
เอาสิดื้อน่ะ
ทุบมิ่งเหรอ ทุบมิ่งเหรอ
เออ
ลงโทษมิ่งเลย
เจ้าก็จะไทยเห็นมือกันเด้อ
เออ
เดี๋ยวจะ
คุณแม่
จะบ้าจะบ้า
เจ๊มึง
อาชบ้า
เอาทั้งหลังเจ้า
มาออกเอาหยังละลูกเอ้ยแม่ว่า
พอแล้วพอแล้ว
มาปิด
ปิด
เลย
ก่อนไม่ไหว
เออ
บอยเขาปรับสมัยเนี่ยก็ปรับคณะคติกัน ปิดค้างไว้ค้างไว้
ปรับทัศนคติ
เออปรับคณะคติกันแม่นบุกป่าหมอโอ้ยบึง
ปิดแล้วก็
ยาบาดข้อเบิด
นั่งปรับทัศนคติกันว่า
บุกป่าครับ
เป็นยังไง
มิ่งน้อยบุกป่า
คอยกำลังนั่งตัดคลิปอยู่กับ
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ปิดเลย
ดูเขาทำอะไรกันแม่ แม่ทำอะไร
มีกล้องปิ้นกล้องเปื้อนตรงไหมนี่ ฮะ
ปิดเลย
กล่องบ่ปินดอกแต่ว่าขอยกะย่านบ่ข่อยขอยกะ
หัวใจสิวาย
หัวใจสิวายน่ะแล่นมาเบิดเลยจ้ะ
ปลาลาบเบิดไปเบิ่งดิ
3-4 คน ดู
กูหาลูกช้างไม่เจอวะ
แย่มันหูเนาะเข้าไปในป่าหาไม่เห็น
แสดงว่าต้องค้างทั้งพวกนี้ดีเลยนี่ไม่ได้เลยนี่
เออ
แม่เจี๊ยบอีกข้างหนึ่งแล่นไล่รัดกันเลยจ้ะ 3-4 คนนี่ สู่พลังโตเดียวจะสิบ่ได้
ชื่อบ่
เอาปั๊บกันเบิ่ง
คุณแม่คุณแม่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยหาเรื่อง
เออมิ่งกำลังกันแบบ กำลังคึกเลยอ่ะ ต่อยมาได้เลย
บ่ได้
ซุนคิงมาได้เลยเลยนี่ซุนคิงมาได้เลย
โอ้ไม่หนักจัง
บอกแล้วครับว่าจะมากวนหลาครับ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวมือล้างไปที่สัมผัสเจ้าเด้อสัมผัสความรู้สึกเจ้าเป็นจังไดเจ้าเขาไปรับอ่ำสร้างหน่อยอยู่ในป่า
เออ โอ้คันไข้อยู่นี่
หญ้าคนเดียวนี่
ที่ไปอาบน้ำเหรอ
พ่อเปาบอกว่าหัวใจจะว่ายังยันเอาสร้างหน่อยออกมาว่าได้ว่าสั่นว่า
เข้าไปก็หัวหกเว้ย้
โอ
จะเข้าไปอีกเด้อ
เดี๋ยวเราตามมาดู ตามหมาเพิ่นด้วยค่ะ
บ่เอาบ่เอาบ่แบบนี้มิ่งไม่เอาไม่เอาเลยแบบเนี้ย
เบิ่งจ้าเบิ่ง
โอ้ เงี้ยวเก็บแตกนะครับพี่น้องเลย
นี่ไปแล้วดื้ออย่างนี้เหรอมิ่ง
ปิดเลยเขาปิดเลยดีกว่า ปิดเลย
ผมมาดื้อนะครับ
ถอยถอย ถอย
ฝุ่นคุณแม่ <laughs>
ถอย ถอย เอา
นั่น
พี่ดาวเรียกแล้ว
เออ
ลูกพี่ พี่ดาวว่าเป็นอย่างกันนะบุญก็เสียงดังเอะไว้ไว้แท้
โวยวาย
<laughs>
ทั้งนี้เป็นหยังกันเนาะโวยวายกันบ่เศร้าเลยว่าซั่น
ลูกน้องลูกน้องรุดเข้าป่าพี่ดาว้
โอ
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว
หัวใจสิไหวป่ะนั่นมิ่งอ่ะ
เบิ่งหน้าเพิ่น
มิ่งหัวใจสิไหวป่ะ
เบิ่งห้อยบุกป่าเบิ่งหญ้าที่หัวเขียวเต็ม
เออเป็นไหนบัดเนี่ยเป็นไหนบัดเนี่ย
เออ เออ
ลูกพี่ให้ตัว พี่ให้มาเลยตัว
ข้างหึมหึม ไป เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ดูรอยนะคะมิ่งบุกป่าค่ะ โอ้ยปะไดได้นี่เดี๋ยวมิ่งสิติดเดี๋ยวอันมิ่งสิอัน เคลื่อนมาหยังก่อมิ่งสิยามแม้ภาษาไทยเคลื่อนมาหยัง
ต้นใหญ่เอี้ยงก่อ ต้นหญ้านะเอี้ยงก่อ
ไม่ใช่
เปี้ยเปี้ยเอี้ยงก่อ
ที่ว่ามิ่งย่างออกมาจังสินะเดี๋ยวมิ่งสิยามแม้
โอ้ได้ใจได้ใจเหลืองเหลืองเหลือง
เดี๋ยวใจ โอ้ย
บ้านหญ้ามุ่นเบิดเนาะมึงว่ะ พูดนะ โอ้พูดไปบักย่างไก่กลางป่าพุ่นดิ
เดี๋ยว โอ้
บึง เหี้ยแตกเลยว่ะออกไป
<laughs>
โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ไม่ได้เลยครับ
ดู ลอย โอ้ยสุดยอดเลย ขอไปในป่า
เนี่ยเบิ่งทางออกมานี่ทางออก ขับออกมาทางนี้พุ่น
<laughs>
ป้าหญ้ามุนเบิด
ไปเห็นขี่มันว่าจะไม่เหยียบขี่มันแน่นอนขี่ช้างน้อยมันขี่ก็แถวนั่นแหละ
พุ่น เหยียบแล้วเที่ยนึง
นั่นเด้
สงสัยอยากเข้าไปอื้อบ่ไปอื้ออะไรอยู่ในป่านู่นโอ้ย
<laughs>
พี่อยากช่างน้อยใช่ไหมกันเจียวจ้ะเนาะ โอ้บ่ไหวบ่ไหว
ผมกินหญ้าแล้วครับผมกินหญ้าแล้ว
สงสัยสร้างหน่อยคือเพราะว่าบรรยากาศอากาศมันเย็นฝนตกกันสินะ
บรรยากาศดีป่ะ
บรรยากาศดีสร้างหน่อยคือเลย ได้ออกที่เดียวปึ๊บป่วนกันทั้งบ้านเลยพุ่น ขอป้าไปบุญโอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวไม่ทำนะมิ่งไม่ทำแบบนี้นะโอ้คุณพ่อคุณแม่หัวใจสบายใจ อันนี้ก็เรียนไปจนเมืองยากระบาดนะบึ้ง ห้อยยาบาด มือบึ้ง
อืมไกลหัวใจอยู่หรอก
เพราะว่ากลัวช้างน้อยครับ
อืม
กลัววิ่งไปมั่วก็เลยเขาไปจับออกมา ดีนะคุณแม่ไม่ร้องถ้าคุณแม่ร้องเฉยวิ่งไปมั่วเลยดิ
อืมจะวิ่งไปทางไหน
อันนี้เราจับออกมานะ ตายตาย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเห็นแบบนี้เด้อ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบ มือ
เกือบหยัง
ฮะ เกือบมานั่งหรอไม่เห็นเลย
<laughs> มิ่งหาทางออกบ่เห็นบ่
เก็บของเล่นก่อน ขังไว้ก่อนวันนี้ขังไว้ก่อน ขังเลย ปรับไป สงบสติอารมณ์ก่อน
<laughs>
ดู
ปรับสติอารมณ์
ปิดเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่คอยเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเสี่ยมิ่งนะครับผมมีความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับผม ลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ